ครับวันนี้เรามาดูนะครับ รถดั้มกระบะเดิม All New Isuzu D-Max ครับ รถคันนี้ต่อเป็นดั้มกระบะเดิมนะครับ ลูกค้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้ความไว้วางใจครับ เรามาชมการยกเลยนะครับ เอาอาร์ตยก
ครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับผม
ครับ ครับสุดแล้วครับกระบอกดำตั้งตรงนะครับ ยกน้ำหนักได้ถึง 5 ตันนะครับ ชุดดำเนี่ย ถังน้ำมันออกแบบใหม่นะครับ โครงสร้างทำด้วยโครงสร้างเหล็กรางน้ำ3 นิ้วแล้วก็4 นิ้วนะครับทนทานแข็งแรงครับ พร้อมใช้งานครับ คันนี้อยู่ที่ 45,000 บาทครับ สนใจติดต่อได้นะครับ อู่เอการยางอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม โทรศัพท์ 0872550941 ครับ ขอบคุณมากครับ